Art Box กล่องนี้มีอะไร น้องๆครับได้เวลาของงานศิลปะกับพี่อาร์มกันแล้วครับสวัสดีครับและนี่คือรายการ Art Box กล่องนี้มีอะไรที่วันนี้รีบมาบอกก็เพราะว่าพี่อาร์มเนี่ยท่าทางจะได้ของขวัญแล้วครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาช่วยพี่อาร์มลุ้นกันละกันนะครับตอนเปิดกล่องแต่ว่าตอนเนี้ยต้องช่วยพี่อาร์มเหมือนกันช่วยกันคิด รู้ไหมอะไรเอ่ย ได้เวลาช่วยพี่อาร์มคิดกันแล้วแหละครับรูปเลขาคณิตต่างๆเหล่านี้น้องๆคิดว่าจะวาดเป็นรูปอะไรตัวอะไรสิ่งไหนได้บ้างครับ รูปที่หนึ่งวงกลม หัวกลมๆแบบนี้เป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ขั้วโลกใต้รู้ไหมอะไรเอ่ย เพนกวินเก่งมากเลยครับแล้วก็น่ารักมากด้วย รูปที่สองสี่เหลี่ยม มีปุ่มกดด้วยนะครับเอาไว้เล่นน่าจะสนุกเลยละครับเนี่ยรู้ไหมอะไรเอ่ย เกมกด เก่งมากครับ รูปที่สามสามเหลี่ยม เป็นของกินที่หลายคนชอบข้างนอกเป็นแป้งแล้วก็มีไส้ข้างในรู้ไหมอะไรเอ่ย เครป ถูกต้องแล้วครับ วงกลมกับเพนกวิน สี่เหลี่ยมกับเกมกด สามเหลี่ยมกับเครป น้องๆเห็นวงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมแล้วนึกถึงอะไรได้อีกบ้างล่ะครับเนี่ยลองจินตนาการและฝึกวาดเข้ามากันเยอะๆนะครับ กล่องนี้มีอะไร ได้เวลาเปิดกล่องกันต่อแล้วล่ะครับเชื่อว่าหลายต่อหลายคนกำลังรอช่วงนี้กันอยู่เลยเพราะอยากรู้ว่าวันนี้อะไรจะอยู่ในกล่องเปิดกล่องกันเลยครับวันนี้ชะแดนชะแดนโอ้โหมีของกินไหมพี่อาร์มด้วยครับเนี่ยนี่มันคุกกี้นี่นะด้านบนหน้าคุกกี้เนี่ยโอ้โห ถูกแต่งด้วยน้ำตาลปั้นครับน้องๆครับเห็นน่ารักน่ารักแบบนี้เนี่ยพี่อาร์มเกิดไอเดียขึ้นมาเลยละครับว่าวันนี้เราจะมาฝึกฝีมือในการปั้นปั้นเป็นคุกกี้แล้วทำให้กลายเป็นพวงกุญแจกันดีกว่าครับถ้าพร้อมแล้วก็มาปั้นกันเลย มาเริ่มปั้นกันเลยนะครับวันนี้พี่อาร์มใช้เป็นดินเบานะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้เลยครับใครที่มีสีมากกว่านี้ก็สามารถใช้กันได้นะครับวันนี้ที่เลือกใช้เป็นดินเบาก็เพราะว่าเวลาที่มันแห้งหรือว่าเซ็ตตัวแล้วเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเสียบเข้าไปกับส่วนของตัวพวงกุญแจแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้ครับแต่ถ้าใครที่ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับมาฝึกงานปั้นกับพี่อาร์มกันด้วยดินน้ำมันก็ได้เหมือนกันครับอ้าวมาเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นวันนี้พี่อาร์มนึกออกแล้วว่าพี่อาร์มจะปั้นเป็นตัวอะไรกันดีนะมาเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับพี่อาร์มใช้ส่วนของตัวดินเบาสี ส้มอ่อนๆนี่เลยครับมาเป็นส่วนของตัวฐานของเจ้าคุกกี้กันก่อนพี่อาร์มปั้นเป็นก้อนกลมๆนะครับกดให้แบนซะหน่อยครับลักษณะคล้ายกับเป็นฐานคุกกี้ พี่อาร์มจะปั้นเป็นผึ้งใช้สีเหลืองครับแล้วก็สีขาวสีขาวนี่แทนปีกนะครับ เราก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆสีขาวแบบนี้นะครับจากนั้นก็นำมากดลงไป ให้แบนนะครับแบบนี้ กดแบบนี้ครับ ก้อนกลมๆอีกเหมือนกันครับวางลงไปแล้วก็กดให้แบนเหมือนกัน จากนั้นก็ใช้สีเหลืองนี่แหละครับปั้นลงไปเป็นก้อนกลมๆกดให้แบนนิดนึงครับ แบบนี้เอาละเอาละจากนั้นพี่อาร์มปั้นสีดำนะครับปั้นเป็นก้อนกลมๆแบบนี้กดให้แบนนะครับ แล้วก็นำส่วนหนึ่งนะครับมากดลงไปกับพื้นให้เป็นลักษณะของเส้นตรงเหมือนกับเป็นครึ่งวงกลมนะครับจากนั้นก็นำมาแปะลงไปที่ตัวผึ้งของเราครับให้ปิดส่วนของด้านท้ายของเจ้าผึ้ง แบบนี้ พี่อาร์มก็ใช้สีดำ ปั้นเป็นเส้นยาวๆครับแล้วก็แปะลงไปครับ ทำเหมือนกับเป็นลายของผึ้งแปะลงไปที่ส่วนของตัวแผ่นขนมปังที่เราทำเอาไว้นะครับแบบนี้เราก็เติม เหล็กในให้กับเจ้าผึ้งซะหน่อย วงกลมๆสีขาวแปะลงไปแทนดวงตาครับ แล้วก็ตามมาด้วยสีดำเล็กๆแปะลงไปแทนดวงตาครับแบบนี้ แล้วก็ใช้ปากกาเติมส่วนของปากลงไปนะครับพี่อาร์มใช้สีฟ้าอ่อนๆปั้นเป็นก้อนกลมๆแบบนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็นำมากดลงไปแบบนี้ ให้แทนเหมือนกับก้อนเมฆครับ ใช้สีดำนะครับปั้นเป็นเส้นยาวๆแล้วก็แปะลงไปที่ส่วนหัวของเจ้าผึ้งนะครับจะได้มีหนวด จากนั้นขั้นตอนต่อมาครับพี่อาร์มก็จะใช้ส่วนของตัวพวงกุญแจปักลงไป ในส่วนของตัวดินเชื้อน้ำได้แบบนี้ครับระหว่างที่รอให้แห้งเราก็ไปทำอีกตัวหนึ่งก่อนเลยครับคราวนี้พี่อาร์มจะทำเป็นตัวเจ้าเต่าทองครับปั้นส่วนของตัวสีส้มอ่อนๆนะครับเป็นพื้นก้อนกลมๆแบบนี้ครับพี่อาร์มใช้สี แดงแล้วก็สีดำครับเริ่มกันที่ส่วนของสีดำก่อนเลยนะครับปั้นเป็นก้อนกลมๆครับแล้วก็กดให้แบนนะครับแบบนี้แล้วก็แปะลงไปตรงกลางแบบนี้เลยครับ ปั้นสีแดงเป็นก้อนกลมๆนะครับแล้วก็กดให้แบนแบบนี้ครับ พี่อาร์มใช้สีดำครับปั้นเป็นก้อนกลมๆเล็กๆแบบนี้แล้วก็นำมากดลงไปครับ จากนั้นพี่อาร์มก็ตัดส่วนนี้ออกเป็นสองส่วนครับ พอแบ่งออกเป็นสองส่วนแบบนี้จากนั้นขั้นตอนต่อมาครับพี่อาร์มก็นำมาแปะลงไป บนส่วนของตัวสีดำครับแบบนี้ จากนั้นพี่อาร์มใช้สีดำครับกดให้แบนครับแบบนี้แล้วก็ กดด้านล่างนะครับให้เป็นเหมือนกับครึ่งวงกลมเพราะจะเป็นส่วนหัวของเจ้าเต่าทองนะครับ จากนั้นปั้นดินเบาเป็นเส้นเล็กๆนะครับแล้วก็ปักลงไปด้านบนแบบนี้ แทนส่วนของหนวดของเจ้าเลดี้บัคครับสีขาวปั้นเป็นก้อนกลมๆเล็กๆแทนดวงตา แล้วก็ใช้ปากกาเติมดวงตาให้กับเจ้าเต่าทองของเราครับ เรียบร้อยแล้วครับปั้นแป๊บเดียวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับน้องๆนะครับเป็นยังไงกันบ้างปั้นตามพี่อาร์มกันเสร็จแล้วหรือยังเอ่ยหรือกำลังปั้นตัวการ์ตูนอื่นกันครับปั้นเสร็จแล้วรอให้แห้งแล้วอย่าลืมถ่ายภาพส่งมาอวดกันบ้างนะครับผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อาร์ตบ็อกซ์ ที วี วันนี้เวลาหมดแล้วครับพบกันใหม่คราวหน้ากับรายการ Art Box กล่องนี้มีอะไรที่นี่เวลาเดียวกันนี้ครับทาง เอ แอล ที วี ช่องหมายเลขสี่ทีวีเรียนสนุกกันนะครับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย